สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ BOTCHANA .com อีกเช่นเคย <laughs> มาผู้ชมมาเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผมเรามาทำกำไรกับเว็บ BOTCHANA กันอีกเช่นเคยกันดีกว่านะ <laughs> โอเคมาก็ขอแนะนำนิดนึงสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจจะลองเข้าทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยที่แอด BOTCHANA มีแอดด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA แอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะผู้ชม <laughs> โอเคมาวันนี้ผู้ชมผมมาพร้อมทุน 52,000 ตรงนี้เลยนะครับผม 52,000 ตรงนี้ทุนในกระเป๋าตังค์ของผมนะและเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้ผมก็ดูคร่าวๆกันแล้วล่ะเมื่อกี้นะก็เป็น BOTCHANA เป็นกราฟที่กำลังขึ้นมาเลยนะผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปเลย ผมว่าอะไรนะเมื่อกี้กราฟ BOTCHANA ไม่ใช่นะ <laughs> พูดผิดนะเป็นกราฟรวมบอทของบาคาร่า BOTCHANA อะไรล่ะโอ้โหไปแล้วหมดสมองไปหมดแล้วนะโอเคในเมื่อกราฟมาอย่างนี้นะครับผมเป็นกราฟขาขึ้นนะเดี๋ยวเราอไปเลยนะครับตามบอทอคือตามบอทนะผู้ชมอคือตามบอทไปเลยนะ <laughs> แล้วก็ รูปแบบการเดินเงินนะผมจะเดินเงินที่ลาบูแชร์นะเน้นจบเร็วจบไวกำไรงามไว้ใจลาบูแชร์ได้เลยนะจ๊ะแล้วก็กำหนดกำไรเป้าหมายวันนี้ผมมาพร้อมทุน 50,000 ตรงนี้ผมจะเอาสัก 15,000 ละกันผู้ชมประมาณนี้นะครับไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะแล้วก็ขาดทุนไม่เกิน 45,000 ประมาณนี้นะผู้ชม <laughs> ชิปเริ่มต้นนะครับผมส่วนชิปเริ่มต้นผมจะเริ่มต้นไปที่ 1,000 นะครับประมาณนี้ก็ให้มันสมดุลกันหน่อยนะสักนิดสักหน่อยหนึ่งนะโอเคก็ประมาณนี้นะผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมอาจจะมีผู้ชมบางท่านที่เข้ามาใหม่นะถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วมาดูแบบงงๆว่าทำยังไงทำไมถึงตั้งค่าอะไรอย่างนี้ก็ผมก็มีคลิปที่สอนไว้นะครับผมเป็นคลิปการสอนการตั้งค่าต่างๆนะครับผมคลิปสอนดูกราฟนู่นนี่นั่นนะวิเคราะห์กราฟก็มีให้เลือกให้ดูนะครับผมก็สามารถไปดูกันได้เลยนะในช่องนี้แหละในช่องผมนี่แหละนะก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้ก่อนที่จะมาเริ่มเล่นมาเริ่มลงทุนจริงๆนะ เพื่อให้ได้กำไรสูงสุดกำไรดีงามที่สุดที่เราจะได้ <laughs> โอเคแล้วก็พอตั้งค่าอะไรต่างๆเสร็จแล้วตรวจสอบให้เรียบร้อยก็สร้างบอร์ดไปได้เลยนะผู้ชมพอสร้างบอร์ดเสร็จแล้วก็เริ่มบอร์ดเลยครับเพื่อการเสียเวลาในการทำกำไรให้กับเรานะโอเคเดี๋ยวดูตรวจสอบการตั้งค่าอีกรอบนึง โอเคถูกต้องทุกอย่างนะมาพอดีเลยเนี่ยตาที่31โต๊ะที่1นะครับรอบนี้บอร์ดบอกว่า banker มาแน่นอนนะในการเล่นปัจจุบันเราก็ลงไปที่ banker นะเพราะเราตามบอทนะโอเคเดี๋ยวเรามารอดูผลกันว่าจะออกมาเป็นอย่างไร และผลออกมาเป็น banker ชนะไปนะผู้ชมโอ้โหด้วยกำไรนะครับผมกำไรที่ชนะไป 3,800 ชิปที่ลง 3,800 นะผู้ชมนะตรงนี้เลยอ่ะ <laughs> เป็นยังไงเป็นยังไงมันได้อย่างนี้สิแต่ ผมจะทิ้งบอร์ดไว้เหมือนเดิมนะผู้ชมผมจะทิ้งบอร์ดไว้เหมือนเดิมให้ผู้ชมช่วยเฝ้าบอร์ดให้ผมนะก่อนถึงกำไรเป้าหมายน่าจะใช้ระยะเวลาสักนิดสักหน่อยนึงนะแต่ผมมั่นใจว่ายังไงก็ไม้สั้นแน่นอนเดี๋ยวเรา fast forward ไปเลยแล้วมาเจอกันทีตอนถึงกำไรเป้าหมายนะครับผมโอเค3 2 1ไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะมาถึงกำไรเป้าหมายที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ผู้ชมอ๋อบอทก็บอกว่าหยุดทำงานเป็นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมปิดไปเลยนะปั๊บตรงนี้เลยเดี๋ยว refresh หน้าสักรอบนึง ดีมากปั๊บนี่ผู้ชมดูกระเป๋าตังค์ผมนะครับตรงนี้เลย 67,254 ตรงนี้เลยนี่ผู้ชมให้มันได้อย่างนี้สินะเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ประวัติการเล่นสักหน่อยดีกว่านะว่าจบไปกี่รอบ ปึ๊บ โอ้โห ผู้ชมสู้กันดูเดือดมากครับผมจบกันไปที่29รอบนะโต๊ะล่าสุดโต๊ะที่5นะชิปที่ลงล่าสุด 4,000 กำไรรอบล่าสุด 3,800 ตรงนี้เลยนะโอ้โห อะไรมันจะสู้กันเดือดขนาดนี้นะปั๊บเดี๋ยวดูซิ ดูจากทรงกราฟนี้แล้วเนี่ยผมว่าคิดว่า ผมน่าจะคาดคะเนผิดนะผู้ชมนะเพราะกราฟมันค่อนข้างที่จะไม่เป็นเทรนนะมันจะเป็นแบบ ตรงกลางไปเลยมันจะไม่เทรนขาขึ้นหรือขาลงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่กราฟรายได้กันสักหน่อยดีกว่าแต่ถึงยังไงก็กำไรนะรอบนี้นะอ่ะ โอเคมาดูที่กราฟรายได้นะครับผมเริ่มมาแล้วก็ชนะนะชนะหรือเปล่า เริ่มมาแล้วก็ชนะนะ <laughs> แพ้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 มาตรงนี้นะครับผมดิ่งมาขึ้นมาแล้วก็มาดิ่งสุดตรงนี้หรือเปล่าดิ่งสุดตรงแถวๆนี้นะโอ้โหกำไรเราแทบไม่มีแล้วก็มาจบที่ตรงนี้ กำไรรอบล่าสุด 3,800 นะแล้วก็กำไรสะสมที่ 15,000 นะครับผม 15,150 ตรงนี้เลยโอ้โหผู้ชม ก็ <laughs> ได้กำไรนะครับผมได้ lucky coin มา150ตรงนี้นะครับผม150ตรงนี้นะกำไรสะสม 15,150 นะโอ้โห ก็ถือว่าดีนะครับผมยังมี lucky coin ให้นะโอ้โหเล่นซะแบบยับขนาดนี้29รอบเนี่ยดูจากกราฟสถิติแล้วเนี่ยช่วงที่เล่นมาจะเป็นแบบนี้เลยผู้ชมกราฟมันไม่เป็นเทรนนะครับผมอันนี้คือกราฟไม่เป็นเทรนนะไม่เป็นทั้งขาขึ้นแล้วไม่เป็นทั้งขาลงมันไม่มีแนวต้านเลยนะมันเป็นแบบตรงกลางไปเลยแบบกลางฟึบตรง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 มาอย่างนี้ไม่มีลงไม่มีขึ้นอะไรทั้งนั้นตรงนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะวิเคราะห์ผิดไปนิดนึงนะแต่ก็ถือว่าเราก็ได้กำไรมานะในส่วนนี้ <laughs> โอเคโอเคโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการ ทิ้งบอทให้เขาทำกำไรให้เราโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเหนื่อยนั่งแช่อะไรกันทั้งนั้นเลยนะผู้ชมนะโอเคก็จบกันไปนะผู้ชมจบกันไปสำหรับเจ้า BOTCHANA นะใครที่สนใจจะลองเข้าทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยที่แอด BOTCHANA เมียด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA add เข้ามาสอบถามกันได้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอะไรทั้งนั้นนะครับผม โอเคก็ สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับไว้คลิปหน้ามีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆก็ฝากติดตามไว้ที่ช่องนี้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ